ดวลจุดโทษก่อนเกมศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศเชลซีพบลิเวอร์พูล คนแรกครับเชลซียิงก่อนนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสเจอกับอลิสันเบเกอร์แล้วยิงนิ่มๆเข้าไปครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชลซี เอาละครับมาดูคนแรกของทางฝั่งลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ เป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับเจอกับเปโตวิช โมซาร่าโยกไปขวาก้มหน้าแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเฉียบขาดเหมือนกันครับซาร่า ไม่พลาดครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คนที่สองของเชลซีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ขาหยับแล้วยิงลูกนี้อลิสันปัดได้ครับโอ้โหเอาละครับ คนที่สองของลิเวอร์พูลเข้าเพื่อขึ้นนำครับลุยส์ดีอาร์ตยิงลูกนี้เปโตวิชก็ไปถูกทางเหมือนกันแล้วครับโอ้โห คนที่สามของเชลซี ลาฮิมซาเตอร์ลิงขาหยับแล้วนิ่มๆครับ สองหนึ่งครับเชลซีขึ้นนำอเล็กซานเดอร์อาโนครับเจอกับเปโตวิชแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับตรงกลางสองประตูต่อสองครับ คนที่สี่ของเชลซีรีเจม รีเจมยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับนิ่มๆเข้าไป เอาละครับมาดูคนที่สี่ของลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับดาวินนุนเยสขาหยับแล้วยิงโอ้โหเฉียบขาดครับนุนเยสเสียบเสาเข้าไปเลย เอาละครับคราวนี้เป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับคนที่ห้าครับ เข้าเพื่อกดดันก่อนแล้วโคพาเมอร์ไม่พลาดครับโอ้โห แล้วแบบนี้คนต่อไปของลิเวอร์พูลไม่เข้าแพ้นะครับ เอาละครับดูว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะคมขนาดไหนครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับลิเวอร์พูลขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับไม่พลาดตีเสมอเป็นสี่ประตูต่อสี่ครับ คนที่หกของเชลซี เป็นทางด้านของเบนชีเวลแล้วครับอยู่ที่บอลครับ เจอกับอลิสันเบเกอร์ เบนชีเวลยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับไปคนละทาง เอาละครับกดดันคนต่อไปของลิเวอร์พูลแล้วครับแบบนี้ครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับกาฟินเบิร์กยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับไม่พลาด ตีเสมอเป็นห้าประตูต่อห้าครับ นิโคลัสแจ็คสันครับ แจ็คสันยิงจังหวะนี้ก็ตรงกลางครับเข้าไปเลย เอาละครับคนต่อไปของลิเวอร์พูลไม่เข้าแพ้นะครับเข้าเพื่อสู้ต่อ อันดูโรเบอร์สันอยู่ที่บอลครับขาหยับแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของสิงห์บลูเชลซีครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษหงแดงลิเวอร์พูลไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้